สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับลุงดมลำปาวในตำนานเล่าขานวันนี้ลุงดมลำปาวรายงานตัวกับคุณผู้ฟังครับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีเรื่องราวอยากจะให้ทางรายการของเรานำออกอากาศสามารถส่งเข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการของเราได้ครับโดยส่งมาที่ www.udom.srr@gmail.com เรื่องอาถรรพ์เรื่องวิญญาณเรื่อง ลี้ลับพบกันที่นี่ครับกับลุงดมลำปาว ฝากคุณผู้ฟังกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจให้กับผู้จัดด้วยนะครับวันนี้จะมาเล่าถึงเรื่องลมเพลมพัด กับหลายๆสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องอาถรรพ์เรื่องวิญญาณเรื่องลี้ลับที่ผ่านมาครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดกับตัวผมเองครับ สมัยที่ยังเป็นเด็ก กำลังอยากรู้อยากลอง ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับตรงไหนที่เขาลือกันก็แห่กันไปตามภาษาวัยรุ่นครับสมัยก่อนไฟฟ้าประปาไม่ค่อยมีครับ เมื่อสมัยพ.ศ. 2518นู่นแหละนะครับใช้ก็ใช้แค่จักรยานมีบ้านไหนที่มีจักรยานเนี่ยถือว่าโอเคละฐานะดี วันหนึ่งครับพวกเรา 3-4 คนนี่แหละนั่งคุยกันอยู่ ตอนแรกเราก็นั่งคุยกันอยู่ใต้ต้นไม้หน้าบ้านครับสักพักหนึ่งเราก็ย้ายจาก ใต้ต้นไม้หน้าบ้าน ไปอยู่ ที่บ้านร้างหลังหนึ่งครับ บ้านหลังนี้เจ้าของบ้านเขา ไปย้ายไปอยู่ที่อื่นครับเขาทิ้งไว้รกร้างเลยไม่มีใครอยู่เป็นบ้านคล้ายๆบ้านไม้ทรงไทยแต่แบบเปิด คนเข้าคนออกได้ครับกลางคืนก็มี คนก็เดินผ่านไปผ่านมานั่นแหละเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่ก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเท่าไหร่ครับเป็นบ้านที่ มองดูรอบนอกก็วังเวงเหมือนกัน ถ้ามองกลางคืนนี้แบบไม่มีใครกล้าเดินผ่านว่างั้นเถอะเป็นบ้านคนที่เขามีเงินเขาสร้างเอาไว้ครับเป็นคนมาจากโน่นแหละแถวเวียดนามเขาว่าอย่างนั้นครับ วันนั้นเป็นจำได้ว่าเป็น วันพระนะเนาะ เพราะว่ามันเดือนหงายเต็มดวงเลยวันนั้นก็พวกเรานอนไม่หลับเป็นหน้าร้อนด้วยครับ พวกเรากลุ่มวัยรุ่นก็จับเข่าคุยกันคุยแต่เรื่องผีเรื่องอะไรที่เราไปเจอมาแต่ละวันนะครับไปหาปลาคุยเรื่องไปหาปลาบ้างส่วนมากจะคุยเรื่องผี จะคุยเรื่องหลอนๆกัน ตามภาษาวัยรุ่นนะครับ15ค่ำวันเพ็ญครับคุยไปคุยมาหมาก็หอนจากท้ายหมู่บ้านมาถึงตรงที่พวกเรานั่งกันครับ อยู่ๆเพื่อนอีกคนหนึ่งบอกว่า รู้สึกเหมือนกับมีลมแรงๆเป่ากระแทกใบหน้าดังเขาบอก เฮ้ยลมอะไรวะ พวกแกรู้สึกยังไง รู้สึกอะไรมันหน้าร้อนลมก็อย่างนี้แหละ ทุกคนต่างก็พูดกันว่าเอ้ยลมกระทบใบหน้าเขาคนเดียวเขาบอกว่าลมเย็นวูบ เขาเย็นไปทั้งตัวเลยแล้วก็ มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ผ่านหน้าเขาไปเขาว่าอย่างนั้นครับพวกเราก็ได้แต่มองบอกเอ้ยมึงเป็นอะไรบอกเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นกับมึง หมาก็หอน ไล่ตั้งแต่ท้ายบ้านยันถึงหน้าหมู่บ้านนะครับก็หอนรับกันมาเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ คุยกันอยู่ยันดึกครับ ทุกคนก็ไม่รู้สึกอะไรหรอก ก็คุยกันตามภาษาเด็ก พอสักพักหนึ่งก็แยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมัน แต่ ไอคนที่บอกว่าโดนลมพัด โดนกระแทกใบหน้านะครับมันเดินออกจากกลุ่มมันตัวแข็งทื่อๆยังไงไม่รู้ครับ ผมก็บอกว่าเฮ้ยมึงเดินดีๆหน่อยสิวะ ได้แต่ตะโกนบอกมันว่าเดินดีๆหน่อยเดินให้มันทะมัดทะแมงหน่อยเป็นผู้ชายอ่ะว่าอย่างนี้นะครับมันเดินแบบทื่อๆเหมือนแบบอะไรเหมือนอะไรมาฉุดมันให้มันดึงให้มันเดินนะครับแล้วทีนี้ มันก็ไม่พูดไม่จาอะไรมันบอกว่าไม่มีอะไรแล้วก็ ต่างคนก็ต่างกลับบ้านครับ เช้าวันต่อมาเพื่อนคนนั้นครับไข้ขึ้นสูงเลย ต้องไปเรียกหมอพื้นบ้านมาหมอพื้นบ้านคนนั้นก็ไม่ใช่ใครครับคนในหมู่บ้านนั่นแหละเป็นหมอธรรมหรือว่าหมอผี เขาจะมียาสมุนไพรมีน้ำมนต์มีอะไรมาให้กิน มันก็แม่มันบอกว่ามันเริ่มดีขึ้นแล้วล่ะพวกเราก็ไปเยี่ยมมันมันเป็นยังไงวะ เราทุกคนสามเพื่อนในกลุ่มเดียวกัน 3-4 คนก็ไปเยี่ยมมัน มึงเป็นยังไงวะ มันก็เล่าให้ฟังว่า วันนั้นน่ะที่พวกเราไปกันน่ะ เรา ใจไม่ดีใจวูบๆยังไงไม่รู้ใจมันวิววิววิวไงไม่รู้ มานอนที่บ้านก็ฝันเห็นอะไรก็แปลกๆกับฝันเห็นแบบคนมาไล่จับเราแล้วก็วิ่งหนี ฝันเห็นมีผู้หญิงด้วย ผมยาวเชียวโอ้น่ากลัวป่ะ พูดแล้วเหนื่อย มันไข้ขึ้นครับเราก็ได้แต่จับตัวมันร้อนโอ้โหตัวมันร้อนจีเลยครับ หมอประจำหมู่บ้านก็รีบหายาหาเยอยาเขาเรียกสมัยก่อนเขาเรียกยาเย็นเนาะ ก็จะเอายาสมุนไพรก็รับใส่กับหินน่ะใส่น้ำแล้วก็ให้มันกิน แล้วก็สงสารเพื่อนเหมือนกันครับ เพื่อนอีกคนนึงเขาเล่าว่าเขาบอกว่าเห็นผู้หญิง ผมยาวๆน่ะมายืนอยู่ตรงหน้าบ้านมันน่ะ ก็เห็นเรียกมันบอกมาออกมาออกมามาคุยกัน ในฝันมันเล่าให้ฟังครับเอ๊ะมันเป็นอย่างนั้น เกิดอะไรขึ้นกับมันครับ เพื่อนอีกคนนึงเล่าต่อไปว่าที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับวันนั้นแม่เขาพาไป งานศพบ้านญาติเขา พอดีคนที่งานนั่นแหละก็คิดพิเรนยังไงไม่รู้บอกว่าแกเคยเห็นผีไหม ไม่เคยเห็น แกอยากเห็นไหม คนที่อยู่ในงานไปงานศพครับ ก็อยากจะลองทำไง คนที่อยู่ในงานก็บอกว่าเอาอย่างนี้ แกน่ะยืนกางขาแล้วก็มองลอดวางขามองไปที่โลงศพนู่น ทันใดนั้น ตัวเขาเอง รีบทำเลยครับเพราะความอยากเห็นมันเล่าให้ฟังว่าอย่างนี้ครับ คุณพระช่วยมันบอก เห็นคนที่ตายอ่ะนั่งอยู่ข้างโลงศพอ่ะโบกมือให้มันกวักมือให้มันเรียกเข้าไปหาน่ะไว้ยิ้มแย่ๆให้มันมันตะโกน เรียกแม่แม่ มันเรียกหาแม่มันตะโกนไปกอดแม่มันไปกลับบ้าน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 มันว่าอย่างนี้ครับมันเล่าให้ฟัง มันเกิดขึ้นกับมันจริงเหรอจริงเหรอครับ เรื่องราวที่ เวลาไปงานศพถ้าอยากเห็นผีอยากเห็นคนที่เขาเสียชีวิตไป ยืนมองลอดหว่างขา เห็นศพเห็นคนคนนั้นยืนอยู่ข้างโลงศพเขาว่าอย่างนั้นครับเป็นจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ หลังจากที่เพื่อนคนนั้นนะครับ มันไข้ขึ้น หมอพื้นบ้านก็ให้หยกให้ยา อาการก็เริ่มทุเลาดีขึ้นครับ หลังจากวันนั้นที่ผ่านไปมันบอกว่ามันก็ฝันเห็นอะไรแปลกๆอยู่ฝันเห็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นฝันเห็นผู้หญิงมั่งชวนไปอยู่ด้วย จนบาง ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มันก็เล่าให้แม่มันฟังเขาก็มาผูกข้อไม้ข้อมือให้มัน หวังที่จะให้มันดีขึ้นมันก็ทุเลาดีขึ้นครับมันบอกว่าหลับไม่ได้หลับเป็นฝัน ฝันถึงเรื่องแปลกๆอะไรเรื่องที่ไม่เคยฝันก็ฝันมันว่าอย่างนี้ครับ หลังจากที่เรื่องราวเกิดขึ้น เวลาผ่านไปพอ มันอายุครบบวชแม่ของมันก็บวชพระให้ แล้วก็มันก็เริ่มจะดีขึ้น ทุกวันนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับอยู่ที่บ้านนู้นแหละครับอยู่บึงกาฬแล้วก็หายละ แต่ก็ยังอยู่ในพระอยู่ตอนนี้ก็ยังเป็นพระอยู่ครับบวชเป็นพระอยู่ก็ถือว่า ผ่านเคราะห์กรรมผ่านโชคร้ายไปเขาบอกว่าอาจจะเป็น เรื่องราวที่ไปคุยกันอยู่ที่บ้านร้างหลังนั้นที่ลมเพลมพัดเข้ามากระทบกับตัวเองแล้วก็โดนกับมันส่วนตัวผมเองเนี่ยผมไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าเราเนี่ย คล้ายๆแบบ มีความมั่นใจว่าเราเนี่ยจิตแข็งไม่สามารถที่จะรับรู้สัมผัสที่6นี้ได้บางคนที่เขาจิตไม่แข็งอาจจะสัมผัสที่6ได้ครับเป็นเรื่องเล่านำมาเล่าสู่คุณฟังได้ฟังกันที่เจอกับตัวเองครับขอบคุณห้องบันทึกเสียงรถทัวร์เรคคอร์ดภาพและบทจาก AI วันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนเล่าโดยลุงดมลำปาวฝากคุณผู้ฟังกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจให้กันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ